ร่มที่นิยมนำไปแจกเป็นของชำร่วยในงานฌาปนกิจศพแนะนำร่มพับยี่ห้อธนาค้าร่มรวย ร่มพับ3ตอน2ผ้าสีพื้นยี่ห้อธนาค้าร่มรวย รุ่นนี้เป็นโครงการตัวใหม่ที่สามารถยืดหยุ่นได้คุณภาพแข็งแรงทนทาน ขายส่งยกลัง1ลังบรรจุ100คัน ขายส่งเพียง50 บาท ด้านในมี UV สีเงินเคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีที่สำคัญเป็นโครงการตัวใหม่ ยืดหยุ่นได้แข็งแรงทนทานเป็นสีพื้นใช้ได้ทุกเพศทุกวัยในทุกเทศกาลนะคะ สามารถสกรีนโลโก้เพื่อทำแจกเป็นของชำร่วยงานศพได้เป็นอย่างดี มีสินค้าเลยพร้อมจัดส่ง รุ่นต่อมาเป็นร่มพับ3ตอนญี่ปุ่น น้ำหนักเบาพกพาง่ายนะคะ ตัวนี้พกพาสะดวกสบายขนาดเล็กกระทัดรัด สามารถใช้งานได้จริงในทุกเทศกาล รุ่นนี้ด้านในจะเป็น UV สีดำขายส่งยกลัง 1 ลังบรรจุ 100 คัน ขายส่งเพียงคันละ 75 บาท UV สีดำก็จะกันแดดได้ดีเป็น 2 เท่าเลยนะคะ เป็นโครงการตัวใหม่ แข็งแรงทนทาน สามารถใช้งานได้ทุกเพศทุกวัย พกพาใส่กระเป๋าได้สะดวกสบายมากๆค่ะ รุ่นต่อมาเป็นร่มพับ 2 ตอนนะคะ ยี่ห้อธนาค้าร่มรวย รุ่นนี้พับและจะเหลือประมาณ 1 ไม้บรรทัดนะคะ มีการใช้งานที่ง่ายนะคะ ตัวนี้กางง่ายเก็บง่าย ด้านในมี UV สีเงินป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีนะคะ ขายส่งยกลัง 1 ลังรุ่นนี้บรรจุ 60 คัน ขายส่งเพียงคันละ 55 บาทเท่านั้น มีสินค้าเลยพร้อมส่งคุณภาพแข็งแรงทนทานนะคะ โครงการเกรดพรีเมียมเลย คุณภาพดีใช้แจกได้ทุกเทศกาลนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานที่สำคัญสามารถสกรีนโลโก้ได้ด้วยนะคะ เป็นของชำร่วยนะคะ ในงานฌาปนกิจศพได้เป็นอย่างดีนะคะ รุ่นต่อมาเป็นร่มพับแฟชั่นเกาหลีนะคะ ยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นแบบ 3 ตอนนะคะ ใช้งานง่ายพับแล้วก็เหลือประมาณ 9 นิ้วนะคะ คุณภาพแข็งแรงทนทาน ด้านในก็จะมี UV สีดำนะคะเคลือบป้องกันแดดและฝนได้ดีเป็น 2 เท่า ด้านในตัวนี้สังเกตว่าจะเป็นลวดลายนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นสวยมากขายส่งยกลัง 1 ลังรุ่นนี้บรรจุ 60 คัน ขายส่งเพียง 85 บาท คุณภาพเกรดพรีเมียม โครงก้านตัวใหม่นะคะ สามารถยืดหยุ่นได้ด้านนอกนะคะ มีมากมายหลากหลายลวดลายให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะ เพื่อไปแจกงานศพนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ร่มสีดำเสมอไปนะคะ เราอาจจะใช้เป็นโทนสุภาพ บางท่านอาจจะใช้เป็นงานฌาปนกิจศพนะคะ เพราะว่าร่มมีความหมายที่ดีอยู่แล้ว ร่มหมายถึงร่มเย็นเป็นสุขนะคะ สามารถใช้งานได้จริงในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าประเทศไทยของเรานั้นแดดร้อนมากๆนะคะ ด้านในธนาคารร่มรวยจึงมี UV และรุ่นนี้นะคะ โครงการก็สีดำนะคะ เคลือบชุบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เลือกซื้อไปแจกเป็นของชำร่วยงานศพได้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อมาเราไปดูร่มยาวกันเลยค่ะ ร่มยาวตอนเดียวจะมีรุ่นไหนที่จะใช้แจกเป็นของชำร่วยงานศพได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็มาถึงร่มยาวตอนเดียวนะคะ เริ่มต้นกันที่ 17 นิ้วยี่ห้อธนาค้าร่มรวย รุ่นนี้เป็นสีพื้นสวยงามเป็นไซส์อย่างนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นสาวออฟฟิศเป็นร่มสาวออฟฟิศนะคะ เพราะว่ามีการใช้งานที่ง่ายค่ะ คุณลูกค้าพกพากระทัดรัดเป็นร่มยาวที่พกพากระทัดรัดนะคะกางคนเดียวนะคะ ตัวนี้สามารถคลุมบ่าได้ ด้านในมี UV สีเงินเคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีนะคะ ขายส่งยกลัง 1 ลังบรรจุ 100 คัน ขายส่งเพียงคันละ 40 บาท รุ่นนี้นะคะ แข็งแรงมากขายดีมากๆนะคะกระทัดรัด รุ่นต่อมานะคะ เป็นไซส์มาตรฐานนะคะ เกรดเดียวไซส์เดียวที่แบงค์แจกเลยนะคะ รุ่นนี้มีการใช้งานที่ง่ายนะคะ เป็นร่มยาวตอนเดียวขนาด 21 นิ้วยี่ห้อธนาค้าร่มรวย ด้านในมี UV สีเงินเคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้านนอกก็เป็นสีพื้นสวยหรูนะคะ สามารถที่จะสกรีนโลโก้ได้นะคะ แล้วก็ด้านในมี UV สีเงินเคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดี โครงก้านแน่นๆหนามากๆ มาพร้อมด้ามจับแบบงอที่ถนัดมือสุดๆนะคะ ขายส่งยกลัง 1 ลังรุ่นนี้บรรจุ 60 คัน ขายส่งเพียงคันละ 45 บาท ราคานี่ถือว่าจับต้องได้เลยนะคะ ต้องรีบๆสั่งซื้อกันไปแจกแล้วล่ะค่ะ รุ่นต่อมานะคะ เป็นร่มยาวตอนเดียวนะคะ ขนาด 21 นิ้วนะคะ มี 14 ก้านนะคะ สังเกตว่าซิกลวดด้านในจะถี่นะคะ แน่นอนก้านนะคะ เรานับจากตรงนี้ได้เลยจะมี 14 ก้านนะคะ โครงก้านคุณภาพมาเต็มแข็งแรงทนทาน ตัวนี้ที่สำคัญนะคะ เป็นสีพื้น ตัดขอบสกอตสุดหรู สามารถใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ราคาขายส่งเพียง 60 บาทเท่านั้นแกนกลางแน่นหนานะคะ มาพร้อมด้ามจับแบบงอที่ถนัดมือ เหมาะมากที่ลูกค้าเนี่ยจะสั่งซื้อเพื่อไปแจกนะคะ เป็นของชำร่วยในงานฌาปนกิจศพเป็นอย่างมาก รุ่นต่อมานะคะ เป็นร่มไม้เท้านะคะ 8 ก้านขนาด 24 นิ้ว ยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะคะ ตัวนี้ด้านปลายจะมีปุ่มยางนะคะ กันล้มกันลื่นนะคะ ใช้ค้ำพยุงได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้ามจับนะคะ ที่ถนัดมือนะคะ ลักษณะคล้ายไม้เท้านะคะ ใช้ค้ำพยุงรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ด้านในรุ่นนี้นะคะ มี UV สีเงินนะคะ เคลือบป้องกันแดดและฝนได้อย่างดีเยี่ยม แกนกลางรุ่นนี้นะคะ 14 มิล แน่นหนากว่ารุ่นอื่นนะคะ แข็งแรงทนทานเรียกได้ว่าเป็นสินค้าขายดีมาก ต้องยี่ห้อธนาค้าร่มรวยเท่านั้นนะคะ วัสดุคุณภาพโครงก้านมาเต็มขายส่งเพียงคันละ 70 บาทเท่านั้น รุ่นต่อมานะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นร่มไม้เท้านะคะ 16 ก้าน ยี่ห้อธนาค้าร่มรวย รุ่นนี้จะสังเกตว่าด้านในซิกลวดจะถี่นะคะ แน่นอนมีถึง 16 ก้าน เสริมความแข็งแรงให้กับตัวร่มเป็นอย่างมาก มี UV สีเงินนะคะ เคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้านปลายรุ่นนี้นะคะ จะมีปุ่มยางกันล้มกันลื่นใช้ค้ำพยุงนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้ามจับลักษณะคลายไม้เท้านะคะ ที่ถนัดมือมากๆนะคะทำให้รุ่นนี้เนี่ย perfect นะคะ เป็นทั้งร่มเป็นทั้งไม้เท้าได้เลยนะคะ ประโยชน์นี่หลากหลาย จริงๆแล้วร่มก็มีความหมายที่ดีอยู่แล้วนะคะ ร่มหมายถึงร่มเย็นเป็นสุขนะคะ สามารถใช้ได้ ในทุกเพศทุกวัยทุกๆเทศกาลนะคะ คุณลูกค้าร่มไม่มีข้อจำกัดนะคะ ก็คือแจกได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แน่นอนร่มเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ กันแดดเน้นกันแดดนะคะ เพราะว่าประเทศไทยของเราเจอแดดทุกวัน ฝนก็ตกบ้างนะคะ ตามฤดูกาลนะคะ เพราะฉะนั้นสั่งซื้อร่มนะคะ เพื่อไปแจกมีความหมายที่ดีและจะได้ใช้งานจริง ๆ ด้วยนะคะ ยิ่งร่มธนาค้าร่มรวยสินค้าคุณภาพดีแข็งแรงทนทานแจกไปใครๆก็รู้จักนะคะ โอเค วันนี้นะคะน้องจุ๊บก็มาแนะนำทั้งร่มพับและร่มยาวให้คุณลูกค้าเพื่อที่จะไปแจกเป็นของชำร่วยในงานศพนะคะ เรามีบริการพิมพ์สติกเกอร์ให้ฟรีพร้อมติดให้เลยนะคะ เราพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าในเรื่องของชำร่วยงานศพ แนะนำให้สั่งซื้อที่ธนาค้าร่มรวยได้เลยนะคะ สินค้ามีเลยคุณภาพดี มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย งานด่วนงานไววันเดียวเท่านั้น หรือท่านใดที่ต้องการสกรีนโลโก้นะคะ 1 วันเราสกรีนได้ 4-5,000 คัน รีบๆเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ร่มดีมีคุณภาพนึกถึงร่มนึกถึงธนาค้าร่มรวย